เพราะฉะนั้นในยุคไร้พรมแดนของตลาดเนี่ย มันทำให้ เอ่อ จะต้องหาทางครอบครองสินค้าที่จะขายได้ดีในตลาด ดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ทั้งฝ่ายเขมรทั้งฝ่ายไทยเนี่ยให้ความสำคัญแก่ เอ่อ สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าวัฒนธรรม รวมทั้งดินแดนที่เป็นที่ตั้งของสินค้าวัฒนธรรมในยุคข้ามชาติหรือในยุคโลกไร้พรมแดน ทีนี้ เอ่อ ก่อนที่จะมาพูดในวันนี้เนี่ย ดิฉันได้อ่านวิทยานิพนธ์เล่มหนึ่งนะคะ พูดถึงชาตินิยมเขมร แล้วโยงเข้าหาเรื่องเขาพระวิหารโดยตรง ก็เลย เอ่อ อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ เวลาคงไม่มากพอที่จะพูดละเอียด คนเขียนชื่อว่าพงพันธ์พึ่งตนนะคะ เขาเป็นคนอยู่ที่ศรีสะเกษอยู่ที่ชายแดน เอ่อ พูดภาษาเขมรได้เรียนเขียนอ่านภาษาเขมร แล้วก็อยู่ที่เขมรในช่วงที่สถานทูตไทยถูกเผา เพราะว่าเข้าไปเก็บข้อมูล เอ่อ เสียดายว่าตอนนี้เข้าไปเป็นทหารเกณฑ์นะคะ ก็เลยมาพูดไม่ได้ เขาศึกษาเรื่องปราสาทพระวิหาร การเมืองวัฒนธรรมในกัมพูชา ยุคสังคมราชนิยม คศหนึ่งเก้าห้าห้าถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งก็คือยุคที่สีหนุมีอำนาจอยู่ในเขมร เอ่อ ดิฉันขอพูดย่อๆนิดเดียวนะคะว่าคุณพงษ์พันธ์เนี่ยเขาชี้ให้เห็นว่า เอ่อ ชาตินิยมในเขมรเนี่ยมันเริ่มต้นจากการกระทำของฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าอาณานิคม ซึ่งมันจะคล้ายกับกรณีลาวเลยนะคะ ฝรั่งเศสปกครองลาวปกครองเขมร เอ่อ หลังจากที่ลาวและเขมรเป็นเมืองประเทศราชของไทย ในต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ เอ่อ พอลาวเขมรตกอยู่ใต้อำนาจฝรั่งเศสแล้วเนี่ย วัฒนธรรมของลาวเขมรก็จะเชื่อมยังคงเชื่อมโยงอย่างมากกับวัฒนธรรมไทย พระสงฆ์เขมรหรือชนชั้นนำเขมร ถ้าจะเรียนหนังสือให้สูงก็ต้องมาเรียนในเมืองไทย เพราะฉะนั้นฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องสร้างชาตินิยมเขมร เพื่อที่จะทำให้เขมรกับลาวนะคะ ชาตินิยมลาวด้วย แยกออกจากไทย ทำให้เน้นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเขมร แล้วก็นำไปสู่การเขียนประวัติศาสตร์ของเขมรของลาวนะคะ เพื่อจะทำให้คนเขมรคนลาวเนี่ยได้ มีเอกลักษณ์หรือมีอัตลักษณ์ของตัวเองไม่เชื่อมต่อกับไทยอีกต่อไป แล้วพอมาถึงยุคของการต่อสู้เพื่อเอกราชเนี่ยนะคะ หัวหน้าหรือผู้นำของขบวนการกู้ชาติของลาวของเขมรเนี่ยก็รับมรดกของอุดมการณ์ชาตินิยมแบบที่ฝรั่งเศสวางรากฐานไว้เนี่ยมา ใช้มาขยายความมาปรับเปลี่ยนจุดเน้นเพื่อตอบสนองปัญหาทางการเมือง แล้ววิทยานิพนธ์ของคุณพงษ์พันธ์เนี่ยชี้ให้เห็นว่า ในยุคของศรีหนุเนี่ยการเมืองในเขมรเนี่ยมันปั่นป่วนมาก ศรีหนุเนี่ยต้องต่อสู้ทั้งฝ่ายขวาฝ่ายซ้าย ซึ่งทำให้ศรีหนุเนี่ยเอาชาตินิยมขึ้นมาใช้อย่างมากๆเลย แล้วในยุคของการฟ้องศาลโลกเนี่ยนะคะเป็นยุคที่เจ้าศรีหนุเนี่ย ต่อสู้กับขบวนการเขมรเสรี เขมรเสรีเนี่ยใช้พรมแดนไทยเขมรนะคะเป็นเอ่อเป็นดินแดนที่สั่งสมกำลังแล้วก็ต่อสู้กับรัฐบาลของเจ้าศรีหนุ แล้วการเมืองภายในของเขมรในช่วงนี้เนี่ย ในเวลา สิบหก ปีเนี่ยมีการเปลี่ยนรัฐบาลถึง ยี่สิบห้า ชุด เพราะฉะนั้นการนำเอาเรื่องเขาพระวิหารขึ้นศาลโลกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่จะช่วยสร้างความนิยมให้กับเจ้าศรีหนุเนี่ยได้อย่างมากเลย แล้วหลังจากที่ศาลโลกตัดสินแล้วเนี่ยนะคะศรีหนุเนี่ยก็ ศรีหนุและกลุ่มปัญญาชนของเขมรนะคะรวมทั้งพระสงฆ์บางรูปด้วยเนี่ยก็นำเขาพระวิหาร มาใส่ในแผนที่มาใส่ในแบบเรียนเขียนประวัติศาสตร์เขาพระวิหารเชื่อมโยงกับความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรแต่โบราณ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึง หลังยุค ศรีหนุเนี่ยพลังของความรู้สึกชาตินิยมในเขมรเนี่ยก็จะเข้มข้นมาก แล้วเมื่อมาถึงปัจจุบันนะคะ ความรู้สึกชาตินิยมของเขมรก็ยังถูกใช้โดยฮุนเซน แล้วรวมมาถึงลูกชายของฮุนเซนที่เรามีข่าวว่าบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ความรู้สึกชาตินิยมของเขมรเนี่ยก็รุนแรงมาก อันนี้คือฝั่งเขมร ตอนนี้มาถึงฝั่งไทยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะทีนี้มาถึงฝั่งไทย คำถามแรกที่ทีมงานตั้งให้ดิฉันก็คือว่าเหตุใดชาตินิยมจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในสังคมไทยมีกลไกมีสถาบันมีกระบวนการสังคมอะไรรองรับ ดิฉันคิดว่าชาตินิยมในเมืองไทยเนี่ยมันมีการผลิตซ้ำยาวนานมาก เริ่มที่อาจารย์อัชราสรุปให้ฟังตรงนั้นก็ถูกต้องค่ะไม่ไม่ใช่อ่านผิดนะคะ คือที่ดิฉันอยากจะเน้นก็คือว่ามันถูกผลิตซ้ำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ไม่ได้หมายความว่าผลิตซ้ำกรอบความคิดหรือมโนทัศน์ชุดเดิมอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ที่มันมีพลังเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนจุดเน้น มีการปรับเปลี่ยน ประเด็นต่างๆ อย่างที่สอดคล้องกับบริบทในแต่ละยุคที่มันเปลี่ยนไป อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะคะว่าเมื่อเกิดปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีการต่อสู้ทางอุดมการณ์หลายๆอุดมการณ์เข้มข้นมาก ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ชัยยันคงพูดได้ดีกว่าดิฉันนะคะ เอ่อปรากฏว่าหลังการปฏิวัติ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพียงประมาณ สิบห้า ปี ก็คือเมื่อสิ้นสงครามโลกเนี่ยอุดมการณ์ชาตินิยมก็ถูกผลิตซ้ำ เอ่อ อุดมการณ์ชาตินิยมแบบสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็ถูกผลิตซ้ำก็คือตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จนถึงปัจจุบัน มันถูกผลิตซ้ำโดยที่มีการปรับเปลี่ยนจุดเน้นปรับเปลี่ยนความหมายบางอย่าง มันทำให้ความหมายที่มันเกิดขึ้นมาในกรอบความคิดเดิมเนี่ยนะคะ มันมีเสน่ห์แก่คนในยุคหลัง ไม่ใช่มันหยุดนิ่งอยู่กับที่ ดิฉันคิดว่าอันนี้ที่ทำให้ชาตินิยมมีพลัง ทีนี้ทำไมมันถึงถูกผลิตซ้ำ โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ดิฉันคิดว่าเป็นเพราะว่ารัฐไทยมันไม่ใช่รัฐประชาธิปไตยที่แท้จริง โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ ขอโทษค่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ย คณะราษฎรหมดอำนาจไปแล้ว จอมพลป.กลับมาก็จริง แต่ว่าไม่ได้มาในฐานะตัวแทนอุดมการณ์ของคณะราษฎรอีกแล้วนะคะ ในขณะที่กลุ่มพลังอนุรักษ์นิยมเนี่ยกลับเข้มแข็งขึ้นมาในช่วงนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็ตั้งขึ้นในช่วงนี้นะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีนักการเมืองมีปัญญาชน มีสื่อมวลชนจำนวนมากเลยที่เข้ามาผลิตซ้ำอุดมการณ์ที่เราอาจจะเรียกแบบอาจารย์ธงชัยนะคะว่าอุดมการณ์ราชาชาตินิยมเนี่ยในช่วงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คนที่มีบทบาทสูงสุดก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ทีนี้อุดมการณ์ราชาชาตินิยมในใน งานเขียนใน การกระทำในบทบาทที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เสนอเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงราชาชาตินิยมเพียงแค่เน้นความสำคัญของพระมหากษัตริย์ต่อชาติไทยอย่างกว้างๆนะคะหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยให้รายละเอียดชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไรต่อชาติไทยและต่อความเป็นไทยรวมทั้งต่อการปกครองแบบไทย ทีนี้การปกครองแบบไทยเนี่ย มันเป็นการปกครองแบบที่ ไม่เหมือนประชาธิปไตยแบบไทยไม่เหมือนประชาธิปไตยแบบตะวันตก ดิฉันคงพูดละเอียดไม่ได้แต่ขอสรุปสั้นๆนะคะว่าการปกครองแบบไทยเนี่ยเป็นการปกครองที่มีนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำแบบไทยผู้นำแบบไทยคือต้องมีคุณธรรมมีความรู้ความสามารถมีความเสียสละเสียสละความสุขส่วนตัวทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เป็นคนดีนะคะไม่ต้องมีกระบวนการควบคุมตรวจสอบจากสังคมแต่มีพระมหากษัตริย์เป็นคนที่จะคอยควบคุมตรวจสอบผู้นำแบบไทยอีกครั้งหนึ่ง